สาธิตวิธีการใส่เฝือกลมนะคะ ในสำหรับผู้ป่วยเนี่ยภายหลังการถอดเฝือก ภายหลังการผ่าตัดค่ะ อันนี้นะคะจะสังเกตว่าวิธีการใส่เนี่ยก็คือเราจะแกะสายรัดที่เป็นตีนตุ๊กแกเนี่ยทั้งหมด 4 อันออกค่ะ จากนั้นนะคะค่อยๆ กางเจ้าตัวขนบุนุ่มด้านในนะคะ ออกเพื่อการสวมใส่ที่ง่ายค่ะ จากนั้นนะคะนำเท้าของคนไข้หรือว่าของตัวเราเองเนี่ยใส่เข้าไปค่ะ ให้กระชับนะคะ จากนั้นปิด สุดท้ายปิดที่เท้าค่ะ เรียบร้อย จากนั้นใส่สายรัดกลับไปเหมือนเดิม รัดให้กระชับนะคะ สายเส้นที่2สายเส้นที่3รัดบริเวณข้อเท้า และเส้นสุดท้ายรัดบริเวณปลายเท้าค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หลังจากนั้นใส่เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม